เห็นด้วยไหมกับที่อุ๊งอิ๊งมาเล่นการเมืองเอ้าทำไม ถ้าอุ๊งอิ๊งมาเล่นคนที่บริหารประเทศคือทักษิณนะ เมื่อกี้มีคนถามบอกว่าเห็นด้วยไหมกับที่อุ๊งอิ๊งมาเล่นการเมืองเอ้าทำไม ถ้าอุ๊งอิ๊งมาเล่นคนที่บริหารประเทศคือทักษิณนะ ทักษิณเขาเลือกลูกสาวเขาเขาเขามองว่าลูกสาวเขาอะสั่งแล้วต้องเชื่อฟังเขาไม่ทรยศหักหลังเขา แต่คนที่บริหารจริงๆก็คือทักษิณแหละอุ๊งอิ๊งก็เหมือนกับเป็นหุ่นเชิดที่ว่าทักษิณให้มาทำงานแทนเพราะทักษิณเข้าประเทศไม่ได้ แล้วอุ๊งอิ๊งเขาเสียหายตรงไหนอะเขาเพียบพร้อม เขามีลูกแล้วเขาสวยเขาฉลาดเขารวยเขามีเงิน ดูเขาพูดจาปราศัยก็รู้แล้วว่าเป็นคนฉลาดนะ แล้วมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายเลยมีพร้อมทุกอย่าง เล่นการเมืองต้องมีเงินค่ะไม่มีเงินเล่นไม่ได้ค่ะเพราะมันต้องใช้เงินทั้งนั้น ก็ไม่ได้เสียหายอะไรถ้าคนชอบทักษิณเขาก็อยากให้อุ๊งอิ๊งเป็นเพราะคนที่บริหารคือทักษิณ
แต่เอาหลักก็คือภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะหนาวของจริงนะฮะเพราะว่าอุณหภูมิจะลดลงตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ องศาเลยคือถ้าอยู่ๆลดลงฮวบสี่องศาเนี่ยนะครับรับประกันเลยครับว่าหนาวอย่างแน่นอนบางพื้นที่อาจจะมีฝน งานนี้ต้องบอกว่าถึงเวลาหนาวของจริงหนาวจะเอาจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศฉบับล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมครับโดยคาดหมายว่าสภาพอากาศในช่วงระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายนนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนนะครับจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมแรงในระยะแรกนะครับหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดต่ำลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสโดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเย็นก่อนนะครับส่วนภาคอื่นๆอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสรวมไปถึงกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอาจจะเริ่มเย็นลงหลังวันที่ เก้า พฤศจิกายนโดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ก็เอาเถอะมันเป็นภาษาทาง อุตุนิยมวิทยาแต่เอาหลักก็คือภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะหนาวของจริงนะฮะเพราะว่าอุณหภูมิจะลดลงตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ องศาเลยคือถ้าอยู่ๆลดลงฮวบสี่องศาเนี่ยนะครับรับประกันเลยครับว่าหนาวอย่างแน่นอนบางพื้นที่อาจจะมีฝนเพิ่มอุณหภูมิเพิ่มความเย็นซะด้วยซ้ำไปเพราะนั้นเนี่ยประกาศฉบับนี้ตั้งแต่วันที่เจ็ดเป็นต้นไปหนาวของจริงวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยห้าใช่ไหมฮะวันนี้วันที่ห้า หกเสาร์เจ็ด เจ็ด อาทิตย์เพราะนั้นเนี่ยช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นักท่องเที่ยวที่ไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปภาคเหนือก็มีโอกาสที่จะได้สัมผัสความหนาวเหน็บนะความหนาวเหน็บส่วนกทมนู่นครับวันที่เก้าวันที่เก้าก็สัปดาห์หน้าเหมือนกันนะเจ็ด แปด เก้านะครับ วันที่เก้าแต่อาจจะลดลงสักประมาณหนึ่งถึง สององศาเซลเซียสพูดถึงกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับถ้าปีไหนได้หนาวสัก สองสาม วันเนี่ยได้ใส่เสื้อกันหนาว ก็บุญละ <laughs> ก็บุญละจะเป็นเรื่องที่ฮือฮามากคนที่ทำงานหรือว่าคนกรุงเทพเนี่ยนะครับที่อยู่ในกทมปริมณฑลเนี่ยก็จะมีความสุขเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยนะครับหาไม่ได้ง่ายๆในลักษณะนี้แต่ช่วงนี้ถ้าพูดถึงกทมกับปริมณฑลอากาศยังค่อนข้างแปรปรวนนะครับบางวันเย็นนะฮะบางวันรู้สึกเย็นนะครับ นะบางวันอยู่ๆก็โอ้โหแดดเปรี้ยงเลยกลางวันเนี่ยร้อนมากนะครับหรือบางวันเนี่ยนะครับโอ้โหนะครับเมฆฝนเนี่ยไม่รู้เคลื่อนมาจากไหนตกกันอย่างหนักหรือบางวันก็บดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังคงยังคงต้องลุ้นกันต่อไปส่วนที่เหนือกับอีสานเนี่ยนะครับไปเที่ยวได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับหากว่าอยากที่จะไปสัมผัสอากาศหนาวนะแต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับรักษาระยะห่างโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับนี่เป็นข่าวสารเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศที่เอามารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ
เขาไปกินเหล้ามาด้วยแล้วหนูก็เลยบอกว่าไม่ต้องทำกับข้าวหรอกมันดึกแล้วเขาจะทำกับข้าวเขาจะเอาน้ำเต้าหู้มาให้กินหนูก็บอกไม่กินหนูปวดหัวหนูจะนอน
คือเหมือนว่าท่านเอาใจพี่ใช่ไหม
ใช่หนูบอกว่าหนูจะนอนเขาก็เลยโมโหหนูก็เลยตะคอกใส่เขานี่แหละพอตะคอกใส่เขาเสร็จเขาตะคอกใส่หนูคืน
คือคือโมโหแฟนหรือว่าไง ฮะ
มันมันมันแค่
มันจำไม่ได้ครับ
แค่นิดเดียว
จำไม่ได้มันมาถึงก็เห็น
เราจะนอนบนเปลได้ไหมนี่
มือโทรทัศน์ตั้งปีนาที
เดียวเนาะ
มันโอ้ยดี เดี๋ยวพรุ่งนี้
ไม่เป็นไร
เชื่อลุง
บอกเร็ว
พรุ่งนี้
นอนนอนอย่าดื้อ
มายุ ไปหาหมอก่อนพรุ่งนี้มา
อย่าดิ้นเด้อห้ามดิ้นนะ เอาลูกเดี๋ยวลูกไปหา พร้อมกันเด้อพร้อมกันหนึ่งสองสาม กดเอาไว้ โอ้ใส่ใหญ่นี่ให้ลูกหลานมาทำงานเหนื่อยๆเนาะเออจะ ไปหาหมอก่อนนาย ครับไม่เป็นไรหรอกเราล็อกตรงก่อน ทำก่อนตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
นี่นะ ไอ้นี่แม่ก็ดึงฉันกอดนั่นนะ
ใจกันก่อนแต่งงานกับผูกคอตายเธอหนึ่งอะตัว
นี่แหละ สองหรือสามแผลแม่ก็เบิ่งมาชัด
ในในในช่วงหน้าท้องนี่ประมาณกี่แผลครับ
สองแผล
สองแผล
จ้า ในมืออีกแผลหนึ่ง
มันแทงทะลุกระเป๋าไงมันเลยไม่ลึก
มันทะลุกระเป๋านี่นี่กระเป๋าโง่มันหนาพ่อมันมาจับทันถ้าไม่ใช่กระเป๋านี่นะมันไม่เหลือ ไม่เหลือมันเอาอันยาวอีกแม่ไปดึงกอดมันก่อน
คุณแม่ไปห้ามไว้
จ้ามันจะไม่ยอมเด้มันบอกให้บอกให้มันบอกช่วยแม่แล้ว ตีห้าลูกเอาย่าไม่ได้อวดเขานะคนเขาดีฉันยอมรับว่าเขาดีแต่มันน้อยใจมันกินเหล้ามันไม่เคยกินหรอกอยู่นี่มันก็ไม่เคยกิน จ้าเพื่อนเขาพาไปกินก็เลยเงาะไปสแกนเอาเนื้อหมูมาให้เมีย
คือใช้คนละครึ่ง
จ้ากูจะทำหมูเมียบอกว่าไม่ต้องทำดอกเก้งไม่ต้องเฮ็ดดอกแม่ถอดหน้าไว้ให้แล้ว
คือจะฆ่าหมูหรือว่าไง
หมูที่ซื้อมาบ้านยายเจี๊ยบน่ะ
อืม
จ้าแล้วมันจะทอดให้เมียมันกินก็เลยเมียบอกว่าไม่ต้องทำหรอกแม่ทอดปลาไว้แล้วเขากินเขาแล้วเขาสิเขานอนแล้วเขาปวดหัวสองมือแล้ว
คือประมาณน้อยใจว่าจะทำกับข้าวให้เมีย
น้อยใจนี่แหละเมียไม่ให้ทำเขาก็เลยน้อยใจคนใจใจน้อยเร็วนะจ้า
ข้าวมีดมาแทงตัวเองใช่ไหม
มีดก็ดึงในนี่เสียบไว้
เอามีดมาแทงตัวเองไปกี่แผลครับ
โอ้หลายทีแล้วแต่มันทะลุนอกกระเป๋าที่ทำงานเขาก็พายอย่างนี้เขาก็จิ้มฉันก็ไม่ค่อยเห็นดีเนาะพ่อแกวิ่งกระโดดมาก่อน
อืมคือมาห้ามไว้
จ้าแกมาห้ามแกว่าทำอะไรอย่างนี้พ่อก็เหนื่อยทุกหมดวันแล้วพ่อก็สู้มึงมาเฮ็ดหยังจังสีเรื่องแค่นี้เอง
ก็เขากลับมาแต่ทำงานมันจะสองทุ่มแล้ว
อืม
เขาไปกินเหล้ามาด้วยแล้วหนูก็เลยบอกว่าไม่ต้องทำกับข้าวหรอกมันดึกแล้วเขาจะทำกับข้าวเขาจะเอาน้ำเต้าหู้มาให้กินหนูก็บอกไม่กินหนูปวดหัวหนูจะนอน
คือเหมือนว่าท่านเอาใจพี่ใช่ไหม
ใช่หนูบอกว่าหนูจะนอนเขาก็เลยโมโหหนูก็เลยตะคอกใส่เขานี่แหละพอตะคอกใส่เขาเสร็จเขาตะคอกใส่หนูคืน
เขาตะคอกว่า
เขาก็ตะคอกเนี่ยแบบโอ้ยออกมาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แบบไม่ได้ด่ากันไม่ได้อะไรกันหนู
ตอนแรกเขาเห็นว่าจะทอดหมูให้ให้พี่กินใช่ไหม
ใช่
อืม
เขาจะทำกับข้าวแต่หนูบอกมันดึกแล้วอยากให้เขาอาบน้ำมานอน
เพราะพี่ก็กินทานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อาจจะน้อยใจหรือว่าไงครับ
ก็ประมาณนั้นแหละ
คนมันน้อยใจเร็ว
คนคนนี้ก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ที่จะ
ได้ ช่วยได้แต่ การกระทำกับการคิดมันไม่เหมือนกันสวนทาง นายกคิดปุ๊บอยากให้ได้ปั๊บดังใจใช่ไหมแต่การปลูกผักพวกนี้มันไปต้องไปตามกาลเวลาของมัน ไม่ใช่ปลูกวันนี้ปุ๊บได้ปุ๊บขายปั๊บ เดือนหนึ่งเดือนครึ่ง
ค่ะ
ประมาณนี้สองเดือนอย่างเงี้ย
คิดว่าทันเวลาไหมคะ
ไม่ทันหรอก
ถ้าอย่างการที่ปลูกผักในค่ายทหารอย่างเงี้ยแล้วเอาออกมาขายเนี่ยคุณแม่คิดว่ามันทันเวลาไหม
ไม่ทัน ไม่ทันหรอก เพราะว่าเกษตรกรเขาก็ปลูกแล้วมันก็จะถูก
คุณลุงคะอยากถามถึงเรื่องราคาผักวันนี้ค่ะแพงขึ้นหรือว่าถูกลงหรือว่ายังไงบ้างคะ
แพงช่วงนี้รู้สึกว่าแพงช่วงตั้งแต่ ปลายเดือนที่แล้วก็มาช่วงนี้แพงขึ้นมาขึ้นเยอะ
เป็นช่วงที่เขาบอกว่าหลังเทศกาลกินเจเอ่ยในตั้งแต่ช่วงเทศกาลกินเจหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่เริ่มเริ่มเริ่มเรื่องขึ้นมาเพราะว่า มันมีปัจจัยหลายอย่าง
อ่า
น้ำ
ค่ะ
น้ำท่วมนี่น้ำท่วมคือปัญหาใหญ่เลยล่ะ
ค่ะ
อย่างผักชีนี่ถ้า น้ำท่วมรากเน่าไม่ขึ้นแล้ว
อืม
แล้วปัญหาต่อมาคือน้ำท่วมมันเข้าไม่ได้ก็ การคมนาคมจะเข้าแล้วนะ นี่ก็เข้าลำบาก
ค่ะ
ในเมื่อ ต้องการบริโภคเยอะ ผลิตน้อยมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติมันไม่เหมือนอย่างสินค้าอย่างอื่น อย่างพวกน้ำมันอย่างนั้นผลิตได้เยอะแต่ราคายังแพงอันนี้สิมันน่าวิตก
แต่ก่อนเนี่ยผักชีเราขายกำละกี่บาทคะ
โอ้ยอย่างนี้ผมขายห้าบาท
ห้าบาท
ห้าบาทนี่ยังมาถูก
เดี๋ยวนี้ล่ะคะ
นิดห้าบาทใหญ่มากประมาณนี้ห้าบาทสองกรัมเป็นเนี่ยอย่างแต่ก่อนนะ
อ่าแต่ก่อนคือสองกำนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สองกำห้าบาท
เนี่ยเนี่ยสองกรัมรวมกันเนี่ยผมขายห้าบาท
อ่า อันนี้คือห้าบาท
อ่าแต่เดี๋ยวนี้นี่นี่กำละสิบบาท
กำละสิบบาท
สิบบาทนี่กิโลหนึ่งได้กำไรประมาณสามสิบถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะที่ได้นะ เนี่ยบางถ้าไม่สวยจริงก็ไม่ได้
อ่า
ลำบากมากแต่ก็ต้องอยู่เพราะว่า มันอาชีพของเราอยู่ตรงนี้
ค่ะ
อืม
อย่างเมื่อวานเนี้ยมีข่าวของว่าทางด้านนายกเนี่ยมีการสั่งให้ปลูกผักชีในค่ายทหารคิดว่าแบบจะช่วยพยุงราคาผักแล้วก็แบ่งเบาภาระประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนคะ
มันอันนี้ถ้าทำได้จริงๆเหมือนกับคิดนะ ได้ ช่วยได้แต่ การกระทำกับการคิดมันไม่เหมือนกันสวนทาง นายกคิดปุ๊บอยากให้ได้ปั๊บดังใจใช่ไหมแต่การปลูกผักพวกนี้มันไปต้องไปตามกาลเวลาของมัน ไม่ใช่ปลูกวันนี้ปุ๊บได้ปุ๊บขายปั๊บ เดือนหนึ่งเดือนครึ่ง
ค่ะ
ประมาณนี้สองเดือนอย่างเงี้ย
คิดว่าทันเวลาไหมคะ
ไม่ทันหรอกอีกหน่อยก็ของก็หนึ่งน้ำลด เกษตรกรปลูกได้ก็ทยอยออกมา คิดว่าประมาณ ไม่เกิน ปลายเดือนพฤศจิกายนนี่ก็ออกเยอะแล้วของประมาณเนี้ก็ค่อยๆลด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 แล้ว
ก็คือในบางพื้นที่เดี๋ยวนี้พอน้ำลดเขาก็เริ่มกลับมาปลูก่กันแล้วอะไรแบบ
ใช ใช่ใช่ใช่แหล่งที่ปลูกเยอะๆก็น้ำก็ท่วมฝนตกก็ลาดลงมามันก็มันก็สูญเสียมันก็ทำไม่ทันมันก็เป็นอย่างนี้ทุกปี เกษตรกรเขาจะรู้ดี
แต่ปีนี้รู้สึกว่าแพงกว่าปกติแพงกว่าทุกปีที่ผ่านมาหรือเปล่าคะเพราะว่า
มัน ใช่ แพงผมไม่เคยเห็นว่ามันขนาดนี้แพงทุกอย่างเลยนะ ข่าตะไคร้ก็ไม่เคยถึงขนาดนี้นี่ก็ขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างผักชีลาวอ่ะอย่างกรณีผักชีลาวนะ
ค่ะ
แต่ก่อนนั้นโลนึงนะสี่สิบห้าสิบ
ค่ะ
ร้อยยี่เกือบสองร้อยผักชีลาวขึ้น คิดดู
เป็นมากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ขึ้น ใช่ขึ้นมากที่สุดเลย
อย่างเงี้ยอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยค่ะเขาช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างให้แก้ปัญหาในเรื่องยังไงบ้างเรื่องผักยังไงบ้างอะค่ะ
ปัญหาตรงนี้ ดู ดูเขาไม่ได้แก้ปัญหาจริงๆนะปัญหาปากท้องประชาชนไม่ได้แก้จริง ยกอย่างยกตัวอย่างเกษตรกรเนี่ยไม่ไม่คิดจะแก้คิดอยู่แต่ไม่แก้ คือ ไปสร้างวัฒกรรมช่วยนู้นช่วยนี้ แต่ก็ไม่เห็นแก้ทั้งอย่าง แต่สินค้าพวกอย่างอื่นพวกสินค้าอุตสาหกรรมพวกนี้ เอายกง่ายๆตัวอย่างน้ำมันนะ ถ้าคิดจะช่วยเหลือประชาชนเกษตรกรจริงๆนะค่าน้ำมันที่เขาเรียกร้อง พยุงให้เขาได้ไหมตามที่เขาขอนะ อันนี้ความรู้สึกของผมนะไม่ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะ
คิดว่าถ้าราคาน้ำมันถูกลงราคาผักจะลงด้วยไหม
มันก็ต้องลงเพราะว่าค่าขนส่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องสูบน้ำเครื่องอะไรทุกอย่างก็ต้องพึ่งน้ำมันทั้งนั้น เพราะว่าค่าตัวนี้ค่าใช้จ่ายตัวนี้ลดลงทุกอย่างมันก็ค่อยๆลดลงใช่ไหม
ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการแบบช่วยลดปัญหาเรื่องราคาผักแพงใช่ไหม
ถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
อย่างอื่นแม่คะอยากให้อัปเดตราคาผักวันนี้สักนิดนึงอะค่ะที่บอกว่าอ่าบางตัวที่แบบราคาแพงอย่างผักชีอย่างเงี้ยค่ะว่ายังแพงอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าราคาลง
อืม แพงจ้ะแพงเหมือนเดิมผักชีนี่ก็สามร้อยห้าสิบต้นโหนี่ก็สามร้อยห้าสิบแล้วก็ต้นหอมก็แพง แล้วก็กะหล่ำผักกาดขาวมะละกออย่างนี้ก็แพงหมดเลยตอนนี้โลละสี่สิบบาทแพงนะเออผักกาดขาวนี่ก็โลละเจ็ดสิบแพง มะเขือแตงอย่างนี้ก็แพง
แพงนี่คือแบบราคานี่พากันขึ้นทุกทุกทุกชนิดทุกๆประเภทเลย
ใช่ถูกต้องคะน้าผักบุ้งแพงหมดเลยช่วงเนี้ยแต่เราก็ไปรับเขาต่อนะ
อ่า
เราไม่ได้ไปทำเองอะเนาะ
ก็คือไปรับจากแม่ค้าขายส่งอีกทีนึงเพื่อจะเอามาขายปลีก
ใช่ อืมมันหลายต่อ
แล้ว อย่างเมื่อวานเนี้ยค่ะมีข่าวว่าทางด้านของนายกมีการสั่งให้ทหารเนี่ยเริ่มปลูกผักชีในค่ายทหาร เพื่อแบบจะเอามาช่วยพยุงราคาผัก แบ่งเบาภาระประชาชนคุณแม่คิดว่าแบบช่วยได้มากน้อยแค่ไหนในเรื่องนี้ค่ะ
ถ้าเขาทำก็ ถ้ามันถูกก็คิดว่าช่วยได้เยอะนะ
แล้วถ้าเกิดว่า
สี่สิบบาท
ถ้าเกิดว่าเขาเอามาขายในตลาดคิดว่าแบบจะเป็นการตัดลูกค้าเราไหม
ไม่อะ ไม่ถ้าเศรษฐกิจดีไม่หรอกสงสารเขาสงสารคนกินด้วย
อืม
สงสารประชาชน
อย่างหนึ่งอะค่ะมีเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ที่เขาเริ่มมีการออกรถโมบายมาขายส่งสินค้าประเภทผักเนี่ยให้กับพ่อค้าแม่ค้าแต่ว่าเขาก็จะมีแบบการกำหนดว่าวันนี้จอดตรงไหนเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เคยได้ไปซื้อไหมอะ
ถ้ามันถูกก็อยากจะไปซื้อนะ อืมจะไปซื้อมาขาย
โครงการเขาเริ่มตั้งแต่วันที่สามที่ผ่านมาเนี่ยค่ะจนถึงวันที่สามธันวาคิดว่าแบบ ยังไงคิดว่าแบบช่วงเวลาเนี้ยช่วยได้มากไหม
มันจะทันกันไหมวะ
มันจะทัน
<laughs> ช่วงนี้ช่วงนี้มันแพงใช่ไหมอีกประมาณสักเดือนสองเดือนนี่แหละมันจะถูกมากผัก
อืมแล้วการที่แบบถ้าอย่างการถ้าอย่างการที่ปลูกผักในค่ายทหารอย่างเงี้ยแล้วเอาออกมาขายเนี่ยคุณแม่คิดว่ามันทันเวลาไหม
ช่วงนั้น ไม่ทัน ไม่ทันหรอก เพราะว่าเกษตรกรเขาก็ปลูกแล้วมันก็จะถูก ช่วงเนี้ยผักช่วงเนี้ยมันจะถูก แต่ช่วงช่วงหน้าหน้าฝนเนี่ยผักมันจะแพงใช่ไหม อ่าหน้าฝนเนี่ยมันจะแพง
เป็นเฉพาะหน้าฝนเหรอคะแม่
อืมแต่หน้าหนาวเนี่ยมันจะถูกนะผักอ่ะ
อืม
เขามาทำช่วงนี้มันก็ถูกแล้ว
ด้วยความที่แบบน้ำท่วมด้วย
สงสัย เออ
ทำได้เอ่อปลูกได้ยากผลผลิตได้น้อยมันถึงทำให้ราคาแพงหรือเปล่า
อ่า ใช่ใช่ น้ำมันท่วมอ่ะ
ในแล้วในเรื่องของราคาผักอะค่ะนอกจากการอ่า กระทรวงพาณิชย์ออกมาแบบเอาผักถูกมาขายให้กับแม่ค้ากลุ่มแม่ค้าแล้วอะอยากให้แบบรัฐบาลเขาทำยังไงช่วยเหลือเรายังไงอีกหรือเปล่าในเรื่องของราคาผัก
ก็ ก็ให้ก็ให้ของมันถูกลงอ่ะมันจะได้ช่วยเรามั่งอ่ะ นี่ผักมันแพงเกิน
ให้ของมันถูกลงคือยังไงคะคุมราคาแม่ค้าคนกลางอย่างนี้
ใช่ อืม ตอนนี้คุมราคาไม่ได้เลย
อ่า
ราคาไม่ได้
แล้วถ้าแบบอย่างเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ที่แบบออกรถโมบายมาแล้วถ้าเกิดว่าเขาอะเอามาขายปลีกให้กับลูกค้าด้วยอย่างเงี้ยคุณแม่เห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยอืมเห็นด้วย
ก็คือสงสารประชาชนแหละใช่ไหม
ใช่ช่วงนี้ผักแพงสงสารเขาสงสารคนกินด้วย เออค่าแรงสามร้อยผักชีอย่างเดียวสามร้อยห้าสิบแล้ว
ผักชีแพงกว่าค่าแรง
<laughs> ใช่
แล้ว
<laughs>
อยากจะฝากอะไรไปถึงรัฐบาลอยากจะสื่อสารอะไรไปถึงรัฐบาลบ้างคะ
โอ้ก็อยากให้เขาอยากให้เขาทำดีๆนั่นแหละพูดถึงอ่ะอืมถ้าออกได้ก็ออกไปซะ <laughs> โอเค
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะครับ ผมขอมาแก้ข่าว คันที่ว่าผมสิยิงแม่เฒ่านี่ ก็เลี้ยงสูบมานี่ผมยอมรับผมสูบ กล้ายอมรับคือผมครับเลยสูบผมยอมรับครับผมสูบออกโลกโซเชียลนี่ ผมจกเงินผมครับเผาทำลายซอยศาสตร์ครับซื้อเผาทำลายซอยศาสตร์ ผิดอยู่บ่ครับ ผู้ถูกกล่าวหาอัปเดตอันนี้ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะครับ ผมขอมาแก้ข่าว คันที่ว่าผมสิยิงแม่เฒ่านี่ เพราะกองจ้องซ้ำนั่นครับคันผมยิงตายดิมจะโดนแล้ว แต่หนังติ๊กยิงก็อยู่บ่ตายว่าถ้ามันหาได้ใส่ปืนอิหยังก็ได้ ก็คือที่ เกิดขึ้นก็คือเสียงกระโพกครับบ่แม่นปืน แล้วที่แจ้งตำรวจมานี่ ผมให้มา ค้นเบิ่งเลยครับ อยู่เฮียนผม ให้มาค้นเบิ่งเลย ผมท้าได้ ผมกล้าให้ค้น แล้วถ้าเกิดว่า คันค้น บ่เห็นอิหยังอยู่ในเฮียนผม สิ่งผิดกฎหมาย ตามที่เราแจ้งไปนี่ ผู้ใดเป็นเจ้าของคดีนี้ ที่รับแจ้งความไว้ ผมขอแจ้งคืนได้บ่ครับ แจ้งยายแดงคงเจริญนี่ แม่เฒ่าผมล่ะ ขอแจ้งข้อหาคืนครับแจ้งความเท็จ เฮ็ดให้ผมเสียชื่อเสียงครับดังพร้อมได้ออกบันดุงอัปเดตพร้อมผม ที่ผมไป ผมสิพาเมียผม ไปโรงพยาบาลครับเมียผมท้องอีกบ่กี่มื้อก็คลอดแล้ว หมออนามัยบอกให้ไปเจาะเลือดอยู่โรงพยาบาลมื้อนี้แต่เช้า รวยไปรวยมาตัวไปตัวมาบาดผมไปแท้ๆไปรับแท้ๆแล้ว บ่ให้ไป เพื่อที่ว่า สิให้ผมเข้าไปเฮียนเดี๋ยวแจ้งจับผม แจ้งจับผม ข้อหาบุกรุกบ่โทษทีครับผมบ่ปึกผมบ่เข้าไปเฮียนครับ ผมบ่เข้าไปเฮียน ผมถ้าออกมาบ่ออกมาครับ เพื่ออะไรซั่นเด้ ผมรู้จักอยู่ครับว่าซัง แต่ โทษทีครับ เขามาค้นเลยครับ ค้นมื้อนี้ล่ะ เพื่อสิได้กระจ่างเลยครับ ว่าอะไรคืออะไร คันที่เว้าเรื่องสูบม้าก็ยังซุ่มอิหยังทั่วๆไปเว้าอยู่ในคอมเมนต์น่ะ กับผู้ใหญ่บ้านนั่นอิหยังโรคจิตตัวอิหยังมันบ่เกี่ยวกันเลยครับ เว้าเรื่องสูบม้านี่ผมยอมรับผมสูบ กล้ายอมรับคือผมบ่ครับเลยสูบผมยอมรับครับ ผมสูบออกโลกโซเชียลนี่ ผมจกเงินผมครับเผาทำลายซอยชาติครับซื้อเผาทำลายซอยชาติ ผิดอยู่บ่ครับ เงินผมครับงบผม ซื้อมาเผาทำลายซอยประเทศชาติครับ จั่งซี้ก็ผิด แล้วมีผู้ใดกล้ายอมรับกับผมบ่ครับ ว่าสูบม้า ผมลูกชาย ตัวจริงครับเอิกขนก้นกากปากหนวดตาสวดคุยเสียกครับ ผู้ถูกกล่าวหารายงาน
พี่ครับเวลาเล่นกับเสี่ยชัด เวลา เสี่ยชัด แกเล่นท่าไหมครับสิให้แบบอีหลีบ่ยิงสิสิให้ฉันเว้าอีหลีบ่ สิฉันให้ฉันแจกแจงบ่ อีคืออีคืออะโตย อีคืออีคืออีคืออะโตย สู่สวยขอบคุณมากค่ะ รอแป๊บนะคะพี่ อย่าบอกนะว่าไม่ได้มาดู พี่ครับเสี่ยชัด ต่อคืนจริงเหรอนะเห็นปะอย่าบอกนะว่าไม่ได้ติดตาม ติดตามซะ แล้วจะรู้นะคะ อยากฟังเพลงใหม่ กูสิร้องเบอร์สู้เพลงละมือเนี่ย กูอารมณ์ดีกูสิร้องเบอร์สู้เพลงละสูสิสิอยากฟังเพลงอย่างบอกกูมาเดี๋ยวกูสิ cover cover ให้ กูสิ cover ให้โอเคบ่ พี่ครับเวลาเล่นกับเสี่ยชัด เวลา เสี่ยชัด แกเล่นท่าไหมครับ สิให้แบบอีหลีบ่ยิงสิสิให้ฉันเว้าอีหลีบ่สิฉันให้ฉันแจกแจงบ่ ให้ฉันแจกแจงสู่ฟังบ่ ค่ะเจ๊ออยค่ะ ฝากแชร์หน่อยเร็วๆเวลาก็เสียชัดพี่ร้องแบบไหนคะ อีคืออีคืออะโตย อีคืออีคืออีคืออะโตย เอฟ ซี ค่ะพี่เกดสุดสวยขอบพระคุณมากนะคะ สิล่องเหรอเด้บัดนี้สิล่องเหรอเด้ เอาเพลงเอาเพลงอะไรดีเอาเพลงอะไรบอกมา ทุกคนเอาเพลงอะไรบอกพิมพ์มาจะร้องสู่ฟังเบิ่งกันนะแบบไม่มีเสียง sound เลยไม่ใช่ไม่มีเสียง sound สิมีดนตรีแต่ว่า นั่นแหละ เอาเพลงอะไรบอกมา ชีร้องสู่ฟัง อ๋อยางมัดผม เห็นเป็น ชิคเกเดโกโดเอเกตเออมันกับซีเอ็กซีอะไรเข้าใจว่าแบบว่าหูกระต่ายแบบ น่ารักน่ารักนะ น้องเกดคนแซบไปไหนเออซีไปเปลี่ยนไหมไปเปลี่ยนไหม สู่ถ้ากูเปลี่ยนหรอสิมีคนเข้ามาเบิ้งกูหลายปะนี่กูนี่บอก ถ้ากูเปลี่ยน ฮะ ตรงนั้นของเสียชัดยานไหมครับ จะแม่นสูพักกันถามกูสิว่าสูฟังกูสิฟังอีหลีบอก ฮึ ทำจมูกไหมคะจมูกสวยมากเลย คันว่าสีโด่งไปธรรมชาติกับสีบแมนเด้อ กสิว่ากูขีดตัวอีกล่ะพอกูขีดตัวไงรับแอดหน่อยงับได้จ้าไก่จ๋าว่าไงคะพี่ ว่าไงคะพี่คะ สูอันนี้มันมันไม่พอดีหัวกูหรือยังไงไม่เข้าใจเหมือนกัน สวัสดีค่ะน้องโยเต้ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะเสียชัดไหม อุ๊ย อย่าบอกพื้นเถอะสู อิหลีซะ นะน้องฟางบอกว่าเจ็บสมหมาไปเลยได้ค่ะ โอ้ยมาความอ่อแอของเจ้าได้เออบอกอ่อแออย่างเดียวได้หล่อแหล่พร้อมด้วยนะ หล่อแหล่พร้อมด้วยนะคะทุกคนค่ะ จำเอาไว้เด้อบ่ต้องลืมเด้ออาย รสชาติของความผิดหวัง มา สุดท้ายให้ถึกทิมซ้ำมาให้น้ำตาปานกับน้ำท่วม ให้ได้พอแต่คนหลอกลวงให้เจ็บกว่าเก่าสุดท้ายก็ต้องเป็นหมาหัวเน่า <laughs> ขับว่ากูร้องเพลงได้ เว้นที่เจ้าก็ให้มันพอคือ กัน